ชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันนะคะ ครึ้มฝนค่ะ ฝนลงเม็ดนะคะเนี่ย ตรงนู้นจะเป็นหมอกค่ะ จะเป็นหมอกนะคะ ที่เห็นสูงๆต้นไม้เยอะๆนู่นน่ะจะเป็นเขานะคะ อันนู้นจะเป็นภูเขา ด้านล่างก็จะเป็นกลางนา กำลัง เริ่ม ไถนาแล้วค่ะ เริ่มละ บรรยากาศเนาะ ตรงนู้นก็เป็นเขา มีถ้ำด้วยนะจ๊ะ ต้นมะละกอต้นนี้สูงมากเลย สูงจริงๆ มีหนึ่งลูก บรรยากาศยามเช้าเนาะ บรรยากาศยามเช้า ดีมากๆเลยค่ะ เริ่มไถนาทำนา ก้อนเมฆ ด้านโน้นก็เป็นเขา เป็นเขา เป็นเขา มองไม่เห็นนกเนาะ นกบิน มองไม่เห็น บินสวยมาก จับกลุ่มกัน สวยงาม บรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวน เห็นไหมคะ สวนน้ำเพชร เงียบสงบดีจริงๆ ธรรมชาติ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ